สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปการเรียนการสอนแบบออนไลน์กับ teacher นิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปที่เราเรียนมา แล้วก็ทบทวนที่เราเรียนมาเมื่อวานนี้ ว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลย สาระที่ควรเรียนรู้ของสัปดาห์นี้นะคะ ก็มี 5 วันวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนในการใช้ของเล่นของใช้อย่างถูกวิธีสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของของเล่นของใช้นะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีการปฏิบัติตนนะคะในการเล่นของเล่นของใช้เมื่อวานนี้คุณหน่อยบอกแล้วนะคะ ว่าเราเล่นเสร็จนะคะ เราต้องเก็บเข้าที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ เพื่อยืดอายุในการใช้งานและของเล่นจะได้ดูใหม่เสมอใช่ไหมคะ แล้วก็เล่นควรเล่นให้ถูกวิธีทำความสะอาดของเล่นนะคะถอดแบตเตอรี่เล่นเสร็จแล้วเก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของของเล่นของใช้นะคะ เขาบอกว่าของเล่นคือของที่มีไว้ใช้ในการเล่นนะคะ เพื่อความสนุกสนานและเพลิดเพลิน ของเล่นนะคะ มีประโยชน์ทำให้เกิดจินตนาการ ฝึกสมอง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ฝึกการใช้อวัยวะต่างๆ กล้ามเนื้อมือต่างๆ ให้แข็งแรงใช่ไหมคะ ไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะคะ ของเล่นที่เกิดพัฒนาสมองฝึกสมองของเราก็จะเป็นพวกอะไรลูก เลโก้ตัวต่อใช่ไหมคะ ของเล่นพวกนี้นะคะทำให้เราพัฒนาสมองนะคะ ทำให้เราฝึก บางอย่างปั้นดินน้ำมัน ดินน้ำมันก็เป็นของเล่นใช่ไหมคะ ตัวต่อบล็อกทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้คือให้เราได้จิบได้หยิบ ได้จับใช่ไหมคะทำให้เราพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราให้มันแข็งแรงด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ของใช้นะคะคือของที่จำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรา สามารถอำนวยความสะดวกได้ใช้ทำงานต่างๆได้นะคะ ก็จะเป็นพวกเห็นไหมคะ กระเป๋านักเรียน กระติกน้ำเครื่องเขียนเครื่องใช้เสื้อผ้านะคะ แปรงสีฟันนะคะ แมสเจลล้างมือ พวกนี้เป็นของใช้ที่ต้อง ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ พวกนี้มีประโยชน์นะคะทำให้เรานะคะ สะดวกนะคะอำนวยความสะดวกในการใช้งานต่างๆนะคะ ดังนั้นเราต้องรู้จักประโยชน์และคุณค่าของมัน ใช้แล้วเก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้ต่างๆใช่ไหมคะเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ของเล่นคือ ของที่มีไว้ใช้ในการเล่น <coughs> โทษทีนะคะ <coughs> ของเล่นคือของที่มีไว้ใช้ในการเล่นใช่ไหมคะ เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเล่นแล้วมีประโยชน์ทำให้เกิดจินตนาการเห็นไหมคะคุณหน่อยบอกแล้วเล่นแล้วฝึกสมองพัฒนาสมองสร้างความคิดสร้างสรรค์การต่อเลโก้นะคะต่อ ให้มันเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ ของใช้นะคะของใช้ก็จะเป็นของที่จำเป็นนะคะจำเป็นต่อ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะช่วงนี้ก็ต้องใช้แมสบ่อยๆใช้แมสใช้เจลใช่ไหมคะอันนี้จำเป็นนะคะสามารถอำนวยความสะดวกนะคะในการทำงานต่างๆได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะหน่วยของเล่นของใช้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะตั้งแต่วันแรกที่เราเรียนมา ก็ให้เด็กๆสามารถไปทบทวนในคลิปต่างๆที่คุณครูสอนได้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมีแบบฝึกให้เด็กๆได้ทำนะคะหนึ่งหน้านะคะเป็นแบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆมา เปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ he he h e he he คือแปลว่าเขาผู้ชาย เขาผู้ชายก็คือคนผู้ชาย คุณพ่อผู้ชายพี่ของเราเป็นผู้ชายน้องของเราเป็นผู้ชายใครก็ตามที่เป็นผู้ชายให้ใช้คำว่า he he ฮอนกฮูกสระอี he นะคะ h e นะคะออกเสียง h e he นะคะ he เขาผู้ชายนะคะวันนี้เราจะมาฝึกเขียนและออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะตามรอยประและเขียนตามนะคะแบบนี้นะคะ he นะคะ ต่อไป อ่านตามก่อนนะลูกนะ he is a boy he is a boy นะคะ he เขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะให้เราเติมตัว h นะคะ he is my friend เขาเป็น เพื่อนของเรานะคะ he is my friend นะคะต่อไปอันนี้ค่ะ he is a man he is a man เขาเป็นคนผู้ชายเขาเป็นผู้ชายนะคะ he is my father he is my father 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 ก็คือคุณพ่อของเราเขาเป็นคุณพ่อนะคะ วันนี้นะคะฝากเด็กๆไปเขียนและฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็ระบายสีให้สวยงามอย่าเพิ่ง แล้วก็ส่งรูป มาให้ครูหน่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ